นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เหนื่อยจริง ๆ แล้วเห็นเป็น โอกาสมาก ๆ เลยก็คือว่ามีมีพฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ มีการส่งถึงบ้านเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจที่บางแบรนด์ไม่เคยมีในไมเนอร์ก็กลับมาเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่งขึ้นในไมเนอร์ ฟู้ดนะครับ เพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตทางด้าน Delivery น่าจะเป็นกลยุทธ์หลักๆ ของเราเลยในอนาคตนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่เพราะโควิด แต่มันเป็นเพราะว่าพฤติกรรมอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรของผู้บริโภคไปเลยก็ได้ในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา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 จะต้องสร้าง Delivery ของเราให้แข็งแกร่งขึ้นมานะครับ อันนั้นคือข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือว่า มีการปรับปรุงต้นทุนการการการประกอบการให้เหมาะสมนะครับ ก็สำคัญที่สุดก็คืออะไรที่มันอุ้ยอ้ายเยอะรุงรังก็จัดการปรับปรุงใหม่นะครับ ก็แม้กระทั่งกระบวนการ จัดสรรสินค้านะครับจาก end to end นะครับ เราก็มีการลดขั้นตอนลด process ในการทำให้ต้นทุนมันดู efficient มากขึ้น เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกค้าเราคนไทยได้ทานอาหารมากขึ้น เพราะว่า tourist จนถึงสิ้นปี ผมมันค่อนข้างจะมั่นใจว่าอาจจะจะกลับมาหรืออาจจะไม่กลับมาเลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าลูกค้าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนการผลิตต้องต้องถูกลงเพื่อจะได้ส่งมอบสินค้าที่ราคาเหมาะสมให้กับคนไทยด้วยอันนั้นคือ
อย่าง Delivery ที่โตขึ้นช่วงที่ผ่านมาโตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โหช่วงช่วง ช่วงเมษายนแล้วกันนะ ช่วงที่เราเรา suffer กันที่สุดเป็นปีแรกที่เราไม่ได้หยุดสงกรานต์กันนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่peak ที่สุดของ Delivery เลยเนี่ย เราโตขึ้นเกือบสาม สามเท่าเลยนะครับ ของยอด Delivery ปกติของทุกๆ แบรนด์รวมกันนะครับฮีโร่ใหญ่ของเราก็คือ The Pizza Company แน่นอนนะครับฮีโร่รองๆลงมาก็ Burger King นะครับแล้วก็มีน้องใหม่ล่าสุดของเราก็บอนชอนที่เราซื้อกิจการเข้ามานะครับเราก็ส่งถึงบ้านแบบโตขึ้นมา สาม เท่า ในระหว่างนั้นไม่ได้โตจากฐานเดิมด้วยนะครับ เราก็มีการเพิ่ม Cloud Kitchen ขึ้นมาเราเปิด Cloud Kitchen ขึ้นมาขึ้นมาเมื่อมากกว่า สิบเก้า สาขาเลยของบอนชอนนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นกลยุทธ์เป็นความเหนื่อย เป็นความมุ่งมั่นของของคนไมเนอร์ที่จะต้องส่งอาหารให้ถึงบ้านนะครับให้ให้เร็วที่สุดให้มากที่สุด
ค่ะ
ในช่วงนั้นครับผม
แล้วหลังจากนี้เรามอง
นอก
Delivery โตไปทิศทางไหนคะ
Delivery ต้องมันโตต่อแน่นอน แต่ก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งนะว่าคนไทยก็ถูก Recovery กลับมา ทานใน dine-in ค่อนข้างเร็วเหมือนกัน ถามว่า Delivery มันโตเท่ากับช่วงโควิดหรือเปล่าก็ไม่เท่าแล้วล่ะมันก็เริ่มลดลงมา แต่ว่ามันยังสูงกว่าก่อนโควิดเมื่อก่อนนี้นะครับ บางแบรนด์ของของผมเอง ครับอย่างเช่นอ่า Sizzler อย่างเช่น Swensen's ไม่เคยมี Delivery Platform มาก่อน ก็กลับเป็น Delivery ที่แข็งแกร่งขึ้นมาของแบรนด์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรียกว่า sustain platform ไปเลยของของธุรกิจอาหารในอนาคต
นอกจากแบรนด์ฮีโร่และแบรนด์ที่เหนื่อยที่สุดในช่วงโควิด
แบรนด์ไหนที่เหนื่อยที่สุดเอาแบรนด์ที่ลูกค้าเป็น tourist ละกัน นะครับแล้วก็แบรนด์ที่อยู่ในห้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมพูดถึงสองแบรนด์แล้วกัน Sizzler เป็นแบรนด์ที่โอ้โหปิดเรียบเลยปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกร้านปิดหมดนะครับเหลือแต่ Delivery ซึ่ง Delivery สำหรับ Sizzler ก็เป็นใหม่ใหม่มากลูกผู้บริโภคก็ยังไม่ค่อยเข้าใจวันนั้นเป็นเป็นแบรนด์ที่เหนื่อยที่สุดสองก็คือแบรนด์ที่มีต่างชาติเป็นลูกค้าหลักของเราอย่างเช่นอ่า Burger King ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ The Coffee Club ก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกัน Dairy Queen ในบางที่ก็เป็นลูกค้าต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับถูกกระทบมากแล้วก็แทบจะต้องปิดแบบถาวรเลยก็หลายสาขาเหมือนกันเนื่องจากไม่มีลูกค้าเลยครับผม
เราแก้ยังไง
แก้ยังไงก็ตอนนี้โชคดีว่ามันก็ทยอยทยอยเปิดกลับมานะครับแล้วช่วงรัฐบาลช่วยเหลือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแม้กระทั่งที่เป็นต่างชาติเที่ยวเมื่อก่อนนี้คนไทยก็ไปเที่ยวได้ก็ทยอยเปิดร้านในกลุ่มนั้นโดยการปรับราคาสินค้าลงมาให้เหมาะสมกับคนไทยแล้วก็เปิดสาขาต่อแล้วก็ในสนามบินก็ทยอยเปิดอย่างเช่นเมื่อเมื่อวานนี้ก็นะครับมีการเปิดสาขาเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สี่ห้า สาขาของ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 เราในกลุ่มด้วยเหมือนกันนะครับผม
ค่ะพี่พัฒน์เรามองรายได้ปีนี้เราพูดตัวเลขได้ไหมหรือว่าเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาจะน้อยกว่าหรือมากกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่ตั้งเป้าไว้
ครับ อ่า ก็ มีเอาเป็นว่าบาง บางแบรนด์เรามั่นใจว่าเราได้รายได้มากกว่าแน่นอนคือแบรนด์ที่ที่มีรายได้หลักมาจาก Delivery
ค่ะ
รายได้หลักมาจาก Take Away
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าบางแบรนด์เนี่ยรายได้รายได้หลักมาจาก Tourist เนี่ยเราก็เราก็ forecast เลยว่าเราเราไม่ได้เท่าปีที่แล้วแน่นอนแต่ถ้าเอาภาพรวมทั้งกรุ๊ปเนี่ยก็ยังคิดว่าน่าจะอย่างน้อยดีที่สุด best case ของคือเท่าปีที่แล้วนะครับก็คือมีแบรนด์ใหม่ๆมาช่วยเยอะนะครับแต่แบรนด์ที่ไม่ perform แบรนด์ที่ต้องการการกลับมาอย่างเร็วของ tourist เนี่ยก็กำลังเปลี่ยนกลยุทธ์กันอยู่ตอนนี้นะครับก็คิดว่าเอาเป็นว่าสรุปของพี่พัฒน์ก็คือน่าน่าจะมั่นใจว่าสิ้นปีนี้อย่างอย่างมากเราควรจะทำให้ได้เท่ากับปีที่แล้วนะครับเราจะทำให้ได้เท่ากับปีที่แล้ว
ค่ะ เราเรามองไปถึงปีหน้ายังไงไหมคะ
ปีหน้าเนี่ยโชคดีว่าถ้าวัคซีนมันจบ
อ่า
หรืออะไรมันกลับมาสักหน่อยหนึ่งเนี่ยเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำของปีนี้เนี่ยมันจะ sustain ไปของปีหน้าแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของ Delivery ที่เราเราอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายกันมาพักหนึ่งเรื่อง loyalty program ที่เราคิดว่าจะทำไหมไม่ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันถูกขมวดว่าต้องทำให้เสร็จภายในปีนี้แล้วจะต้อง sustain ของปีหน้าแล้วถ้า tourist กลับมาด้วยผมคิดว่า ไมเนอร์ ฟู้ด น่าจะแข็งแกร่งทั้งตลาดคนไทยที่เป็นฐานเดิมที่เราสร้างของปีนี้กับ tourist ที่โตขึ้นของปีหน้าด้วยเช่นเดียวกันน่าจะเป็นปีที่เราสนุกกว่าก็คือปีหน้าครับ
สรุปกลยุทธ์หลักหลังจากนี้
ครับ ครับ สรุปกลยุทธ์หลักของหลังจากนี้นะครับขอดูโพยนิดนึงนะครับไม่รู้อยู่ไหน แน่นอนข้อแรกก็คือเรื่องของเรื่องของการยกระดับ Delivery ให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับว่าทำยังไงให้ให้ occasion ครับสนุกอร่อยรวดเร็วนะครับยังทานสามสิบนาทีได้เหมือนเดิมนะครับยังอาหารยังร้อนส่งโดยคนส่งที่ hygiene นะครับอันนั้นคือข้อแรกข้อที่สองเรามีพัฒนาเมนูใหม่ๆแน่นอน ไม่ขายเพราะโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตลอดเวลาไม่ใช่กลยุทธ์เรา แต่กลยุทธ์เราคือนำเสนอสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ที่ใหม่ให้กับลูกค้าตลอดเวลานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วช่วง long weekend plan เอาไว้ของบอนชอนจะ launch ไอปูเกาหลีนะครับเป็นเป็นปูเกาหลีกับกับกุ้งเกาหลีนะครับเป็นของดิบนะครับทุกคนก็ตื่นเต้นกับแพลตฟอร์มนี้นะครับเรา plan เอาไว้ว่าเราจะขายสักประมาณครึ่งเดือนเชื่อไหมว่า สอง วันของหมดเลย ตอนนี้ต้องเอาป้ายลงทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องเตรียมส่งสินค้าใหม่แล้วก็เราถือว่าเป็นนวัตกรรมในการสร้างอาหารใหม่เพราะนั้นเป็นกลยุทธ์ที่ สอง ของเรานะครับกลยุทธ์ที่ สาม ก็คือการสร้างโมเดลใหม่คือเป็นเป็น Cloud Kitchen เป็น Kiosk ซึ่งเข้าถึงคนได้ง่ายขึ้น Sizzler เมื่อก่อนต้องต่อคิวทาน แต่เดี๋ยวนี้ Kiosk เราเริ่มเปิดตามสถานีรถไฟฟ้านะครับหยิบอาหารไปทานในในในออฟฟิศได้กาแฟไปทานฟรีที่ออฟฟิศนะครับแต่ได้แซนด์วิชของ Sizzler ไปทานที่ออฟฟิศน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แล้วก็ Cloud Kitchen อย่างเช่นที่บอกนะบอนชอนก็เปิด Cloud Kitchen เลย ไม่มีหน้าร้านนะครับแต่ว่ามีส่งในบริเวณนั้น สาม กิโลเมตร ห้า กิโลเมตร เพราะฉะนั้นคุณได้กินบอนชอนแน่นอนไม่ต้องไม่ต้องรู้แล้วว่ามีหน้าร้านหรือเปล่า แต่คุณมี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 บอนชอนทานที่ร้านนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะบอนชอนอย่างเดียวนะทุกๆเจ้าทุกๆคนในอนาคตก็จะเป็นเทคนิคแบบเดียวกัน
อันนี้ก็คือกลยุทธ์ของบอนชอนที่จะไม่มีการเปิดร้านเหรอคะ
เอาเอาเป็นว่า